เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Anime Ranger X นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมีตัวละครใหม่นะครับผมที่ได้เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมผมก็ได้ทำการหามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือซิดคาเกโนนั่นเองนะครับผมหรือว่าเทพเงานั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครใหม่ที่เป็นตัวที่มาในอัปเดตนี้นะทุกคนมันเป็น บอสนะครับมันเป็นบอสอีเวนต์นี่ตรงนี้เห็นไหมซึ่งโอกาสออกนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะทุกคนก็จะมีโอกาสได้อ่า trade reroll ด้วยแล้วก็จะได้กุญแจนะครับผมแล้วก็จะได้ gem นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งณตอนนี้นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนั่นเองนะครับมันมีทั้งหมดนะครับผม สามหมื่น ตัวนะครับณตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ละนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนจะเลขตรงนี้เหมือนเลขตรงนี้มันจะไม่ตรงนะทุกคนเพราะว่าตัวละครซิดของผมเนี่ยมันอยู่ที่นี่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะมันจะอยู่อย่างเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่า ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันคือจำนวนการที่เราได้มันหรือว่ายังไงนะแต่ตรงเนี้ยมันมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมันมันมีเยอะกว่าที่ผมได้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันบั๊กหรือว่ายังไงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่าโอเคครับผมเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทางด้านของตัวละครซิดคาเกโนนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือไปสุ่มเอ่อ stat ของมันมานิดนึงนะครับผมก็ได้มาเป็นทางด้านของโจมตี เอส เอส นะครับผมแล้วก็ cooldown เป็นเอ่อ O บวกนะทุกคนแล้วก็เลือดนะครับผม S บวกนะแล้วก็ระยะอยู่ที่ S บวกแล้วก็เอ่อ speed นะครับอยู่ที่ S ลบนั่นเองนะทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ของเอ่อซิดคาเกโนของผมนะโอเคนะครับเอาเป็นว่าซิดนะครับก็มี cosmetic ด้วยนะครับก็อย่างที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้เลยนะแล้วก็เวลาถ้าเรายืนค้างนานๆนะครับผมมันก็จะมีท่าแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆนี่ เห็นไหมเป็นการเหวี่ยงดาบเล่นนะครับผมเป็นการใช้เวทมนต์ นะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเป็น cosmetic ที่ผมชอบมากเลยนะเป็นซิดคาเกโนเออผมรู้สึกว่า map นี้นะครับทำซิดค่อนข้างที่จะสวยเลยตอนนี้ซิดของผมก็อยู่ที่เอ่อเลเวลนะครับอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ค่าวางของมันอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะทุกคนแล้วก็มันเป็นธาตุอะไรเนี่ยธาตุ moon หรือเปล่า นะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นธาตุ moon ไหมสำหรับเกมนี้ที่เขาเรียกกันโอเคนะครับผมก็จะเป็นธาตุ moon ใช่ไหมแล้วก็เป็นกายภาพนะครับโอเคนะครับก็ซิดคาเกโนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่าซิดคาเกโนจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูซิดกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเซฟไปเลยนะครับผม สองพันห้าสิบ นะครับผมค่าวาง ตัวละครซิดนะครับผมเป็นการโจมตีแบบอ่าทรงนี้นะครับมันเป็นการแบบตีแบบแนวตรงนะครับ ก็มีค่าหลบนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ไอ้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นความแม่นยำนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเวลาที่ซิดฆ่ามอนได้นะครับมันจะเพิ่ม evade ห้าสิบ ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ เห็นไหมโอเคนะครับผมค่า evade มันก็จะเพิ่มด้วยนะครับก็คือค่าหลบหลีกมันนั่นแหละนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัพซิดกันเลยดีกว่านะทุกคน อ่ะขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่อ่าสองพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับอัพไปเลย นะครับ damage ก็ไปเป็น หกพัน นะครับตีสามวินะครับระยะสิบเจ็ดแล้วก็ speed สามสิบสามนะครับ โอเคแล้วก็ สี่พัน นะครับผมอัพขั้นต่อไปเลยนะ สี่พันห้าสิบ นะครับ damage damage เป็น เจ็ดพัน นะครับเลือดเป็น หนึ่งหมื่น แล้วก็โจมตี สองจุดเก้า นะฮะ โอเคผมลืมเสกผมลืมเสกเกือบบ้านแตกแล้วนะฮะ โอเคการโจมตีเปลี่ยนหรือเปล่าก็แนวตรงเหมือนเดิมนะฮะ โอเคแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ damage เพิ่มเป็น แปดพัน นะครับโจมตีก็ สองจุดแปด วินะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น ยี่สิบหก นะครับแล้วก็วิ่งเร็วเท่าเดิม ปั๊บ อันนี้น่าจะเปลี่ยนท่านะฮะ เดี๋ยวเอ่อผมสามารถขายได้หรือเปล่า อ้าวขายได้แต่แต่ซิดยัง cooldown อยู่ผมลืมดูเลยนะครับโอเคน่าจะทันอยู่นะปั๊บมา ตอนนี้โจมตีเป็นอ้าวก็แนวเดิมนะครับน่าจะเปลี่ยนแอนิเมชันหรือเปล่า ปั๊บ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 นะครับเป็นการฟันรัวๆดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้น่าจะเป็น skill ability นะทุกคน นี่ปึ๊บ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 โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะเริ่มแปลกๆโอเคผมขออัพก่อนเลยแล้วกันปั๊ม นะครับเมื่อกี้หนึ่งหมื่นนะครับตีไป โอเค เอาใหม่ นะครับเมื่อกี้มาต่อกันเลยแล้วกันผมขออัพอัพแบบรัวๆก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเอ่อปล่อยมันเกินนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะทุกคนอันนี้ผมขอแบบ auto play เลยแล้วกันนะครับน่าจะไม่เป็นไรเนาะ โอเคก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะฮะก็อัพไปแล้วเมื่อกี้นะครับแต่บ้านแตกก่อนนะครับอัพใหม่แล้วกันนะหนึ่งหมื่นอัพไปเลยนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด วินะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับโจมแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินะมันใช่ สามจุดเจ็ด วิไหม <laughs> นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้โอเคก็นี่ครับเป็นการโจมตีแบบแนวตรงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับผมมันจะเป็นเอ่อ I am Atomic นะครับอันนี้น่าจะเป็นท่ากดของเอ่อซิดนะครับ ซึ่งมันใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมขอฟาร์มตังแป๊บหนึ่งตอนนี้เงินก็ใกล้จะ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วเดี๋ยวผมจะอัพไปเลยแล้วกัน อ่าอัพไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปื้ม โอเคแล้วก็เมื่อกี้ซิดคาเกโน่นะครับผม cooldown การวางอยู่ที่ สามสิบ วินะครับค่อนข้างที่จะนานเอาเรื่องนะ โอเค ตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่า stat กันหน่อยแล้วกันนะครับผมเลือดอยู่ที่ สามหมื่น นะครับโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมแล้วก็โจมตีเอ่อต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ วินั่นเองนะทุกคนแล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบ นะครับแล้วก็วิ่ง สามจุดเจ็ด นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับ stat ของซิดนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมขอขายซิดก่อน ปั๊บขายได้ไหม มันขายไม่ได้ โอเค แต่คิดว่าซิดน่าจะตายก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเป็น auto play เลยแล้วกัน เรียบร้อย มา ทีนี้ผมจะเสกซิดมา ไหนดูซิ โจมตีก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็จะมีทางด้านของ skill กดมานะครับผม I am Atomic นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ มี skill ability อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทิศว่าท่าว่าท่าของซิดเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ มันจะโดนมอนตรงนู้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองกดเลยนะ ปั๊บ นี่ มีการขำด้วยนะ โอ้ M Atomics นี่ โอ้ my โอ้โห ระเบิดเป็นวงกว้างกันเลยทีเดียวนะครับ คิดว่าน่าจะโดน เอ่อ ในวงหรือเปล่า ใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะโดนเฉพาะในวงปะ แต่มันค่อนข้างที่จะแอนิเมชันนานอยู่นะ เออ ผมไม่รู้ว่า มันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับแอนิเมชันนานเนี่ย โอเค อันนี้ก็สบายเลยครับผม ตอนนี้อัพตันแล้วซิดแบบ โอ พี เลยนะครับผมนะก็สามารถโซโล่แบบจบได้เลยนะ อันนี้ ปัง เลือดบานาพันเรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับซิดคาเกโน่นะครับ ก็ขอประมาณนี้ละกันนะทุกคน คิดว่าซิดคาเกโน่มันดีหรือเปล่านะครับผม มัน มัน มันควรจะหา buff ดีๆให้มัน ควรจะปั้นไหม มันจะดีเท่ากับ beta ปัจจุบันไหมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ